ตามันจะโผล่แต่ตาขึ้นมาตามช่องเนี่ยนะครับ แดงโล่เลยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เท่าแมงกินูนเล็กกว่าแมงกินูนอีกนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านมาดูนะครับแมลงที่มัน กินใบมะเขือนะครับ มันจะมีตัวไหนบ้างนะครับอ่ะตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะ มาแนะนำนะครับ คืออันตรายมากๆนะครับ ก็คือ ด้วง ด้วงตาแดงนะครับด้วงตาแดงคล้ายๆกับแมลงกินูนนี่นะครับนะครับไอ้ด้วงตาแดงเนี่ยมันจะมาอาศัย กินใบไม้ตอนกลางคืนนะแต่ไม่รู้มันอาศัยที่ไหนนะครับเนาะอันนี้ก็มาแนะนำมือใหม่ด้วยกันนะส่วนพวก ชาวเกษตรกรที่เขาเก่งๆนะครับอ่าก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือมือใหม่นะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ ผมมาแนะนำกันนะครับ ด้วงตาแดงนะครับ ผมมันจะมากินตอนคืนเนี่ยตอนคืนเนี่ยท่านเอาไฟมาส่องเลยนะนะครับ มาส่องดูตามใบไม้เนี่ยนะครับ จะเห็นพวกตามันเกาะกินอยู่ข้างล่างบ้างข้างบนบ้างนะครับ ตามันจะโผล่แต่ตาขึ้นมาตามช่องเนี่ยนะครับ แดงโล่เลยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เท่าแมงกินูนเล็กกว่าแมงกินูนอีกนะครับนะแต่เปลือกแข็งนะครับ ไอ้พวกนี้ใช้ผมใช้ อ่าอะมิดานะครับอะมิดาพ่นนะครับ พอดีมันตายเหมือนกันนะครับด้วงตาแดงแต่มันก็มียาที่กำจัดด้วงอยู่นะนะครับด้วงตาแดงเนี่ยยาเฉพาะของมันก็มีเหมือนกัน แต่พอดีผมใช้อะมิดามาพ่นช่วงนั้นผมพ่นเพี้ยไฟ ในพริกนะครับเพี้ยไฟพวกเพี้ยไฟพวกอะไรเนี่ยคราวนี้ผมเอาเลยมันเหลือนะครับ ผมก็เลยมาพ่นมะเขือ มันตายเหมือนกันนะครับใช้อะมิดานะครับอะมิดาโคพิดนะครับ ตายเหมือนกันนะครับผม นะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับที่ผมที่กำจัดยากมากนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งกำจัดยากมากก็คือพลิกดูใต้ใบนะครับ ท่านเห็นเป็นสักๆนะครับ เนี่ย สักๆเนี่ยเดี๋ยวผมไอ้ต้นนี้ไม่เห็น เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอ่า เนี่ยต้นที่อ่าต้นที่เห็นเลยแล้วกันนะครับอ่าต้นแบบนี้ก็เห็นก็มีนะครับนี่เห็นไหมใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผม ใบไม่สวยท่านเห็นไหมครับ เนี่ยใบไม่สวยนะครับ ผมใบไม่สวย ใบเป็นจุดๆสักๆนะครับท่านพลิกดูใต้ใบนะนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับมันจะมีไรนะครับ ไรนี่กำจัดก็ผมก็ใช้ อีทูดนะครับใช้ยาแบบ ใช้ยาแบบอ่อนๆไปก่อนนะครับ อีทูดนะครับ อีทูด ยากำจัดไรแดงนะครับ ใช้ อีทูดพ่นนะครับ พ่นห่างกันอ่า แรกๆเนี่ยอาจจะพ่นสามวันครั้งนะครับ แล้วในช่วงนี้ก่อนพ่นนะครับ เราควรเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราออกให้หมดก่อนนะครับ ก่อนพ่นนะครับ ก็คือมะเขือนี่แหละครับ เพราะฉะนั้น เราต้องเก็บออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บออกไม่หมดนะครับ มันจะทำให้ลูกโต แล้วมันก็จะมันจะมีสารสารพิษด้วยนะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะกินได้นะครับเนาะเก็บลูกออกก่อนนะครับ เก็บลูกก่อนหลังเก็บเกี่ยวเสร็จปั๊บเราก็พ่นเลยนะครับนะพ่นเลยนะครับ ทั้งอีทูทั้งไอยาฆ่าเนี่ยไอ้ด้วงตาแดงเนี่ยนะครับพ่นไปด้วยกันเลยนะครับนะก็สังเกตว่าผมเก็บเกี่ยวออกนะ แต่ว่า อาจจะไม่หมดอาจจะเหลือผลเล็กๆนะนะครับเนี่ยนะครับมันมากินนะครับนี่ นะครับ ผมใช้ อีทูดนะครับ อีทูดพ่น กับ อะมิดาโคพิดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะนี่แหละสองตัวนี่แหละครับ พ่นยาที่กำจัดด้วงตาแดงก็มีเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนั้นนะนะครับ พ่นเสร็จปั๊บนะครับสามวันครั้งสี่วันครั้งนะครับอ่าพ่นติดต่อกันอยู่ประมาณสักสองครั้งนี่ก็เริ่มจะเห็นผลดีแล้วนะครับนะหลังจากพ่นเสร็จเราก็ ทำการบำรุงนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยเขานะครับให้น้ำเขานะครับอ่าตอนพ่นนี้เราก็ต้องให้น้ำเหมือนกันแหละนะครับแต่หลังจากการพ่นแล้วห้าม ห้ามเก็บเกี่ยวนะครับห้าม ห้ามเอาเอาลูกไปกินนะครับเนาะห้ามเอาผลผลิตของเราเนี่ยไปกินนะครับภายในสองอาทิตย์เนี่ยห้ามเลยนะครับห้ามเลยนะครับให้มันห่างให้มันห่างไปสักสิบห้าวันนะครับลูกจะโตลูกจะเขียวใครจะมาขอก็ห้ามเลยนะครับ <laughs> นะครับ เนาะเพราะว่าเราพ่นสารเคมีนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นพวกไรแดงเนี่ยถ้าเกิดว่ากำจัดแบบไม่ใช้สารเคมีนะครับผมก็แนะนำนะครับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ น้ำครับผม อ่าใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำเนี่ยเพื่อกำจัดไรแดงได้แต่กำจัดด้วงตาแดงไม่ได้นะครับเพราะว่าด้วงตาแดงมันมากินตอนกลางคืนนะครับ ไอ้ด้วงตาแดงมันมากินเนี่ยมันมาตอนคืนลงเป็นฝูงเลยบางครั้งนี่โกนต้นก็มีนะครับเนี่ยนะครับส่วนมากจะมีแต่ด้วงตาแดงนะครับนี่เห็นไหมหนอนไม่ค่อยเจอนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยด้วงตาแดงนะครับเนี่ย นะครับของผมนะ ส่วนมากเป็นด้วงตาแดงนะครับ ถ้าเป็นหนอนนะส่วนมากมันจะขี้บนใบนะครับกินเสร็จมันจะขี้ดำๆบนใบจะขี้ใหญ่มากนะครับไอ้พวกนั้นมันยังไม่เจอนะครับ นะก็เป็นมือใหม่นะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเนาะ อ่านี่ไงจุดเจอเจอต้นละ นี่ต้นนี้โทรมมากเลยนะครับ นี่ก็เจอพวกไรแดงนั่นแหละครับนี่กินซะจนเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ นี่ กินซะจนสากเลยนะครับนี่เนี่ย พวกไรไรขาวไรแดงนี่แหละครับกินจนใบมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ พอใบพืช ไม่สวยนะครับมันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับเนาะ อ่าต้นไม้นะครับต้องอาศัยใบเนาะเพื่อสังเคราะห์แสงนะครับปรุงอาหารนะครับถ้าปรุงอาหารไม่ได้ดีลูกก็เป็นโตไม่ใหญ่นะครับลูกแค่แค่แกนนะครับอย่างนี้ก็ตัดออกนะครับไม่สวยนะครับ อ่า เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเอามากล่าวกันมาบอกกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ด้วยกันนะครับอันนี้ผมก็ปลูกมะเขือแล้วก็มะเขือพวงไร้หนามมะเขือยาวพริกนะครับ การปลูกนี่ตัวสำคัญไหมที่จะต้องอ รองก้นหลุมนะครับสำคัญมากนะครับ ดินปลูก ผมเนี่ยนะครับ ก็คือผมจะใช้ขี้วัวนะครับมูลสัตว์นะครับรองก้นหลุมนะครับ กับดินดินเจ็ดถุงร้อยนะครับเพราะว่าดินตัวนี้ผมขุดมาจากสระมันไม่สวย นี่ ขุดมาจากนี้นะครับขุดมาจาก คลองยาวๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาถมเป็นคูเนี่ยนะครับเนี่ย พอมาถมเป็นคูเนี่ยนะครับก็คือ ดินมันเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็ไม่สวยด้วยนะครับ ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นะครับ ผมเลยใช้ขี้วัวนะครับ ขี้วัวแล้วก็กบขี้วัวรองก้น แล้วก็ไปซื้อดินเจ็ดถุงร้อยมานะครับ ดินหนึ่งถุงเนี่ยผมสามารถปลูกได้ประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม ประมาณสักสามต้นนะนะครับ ก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ขี้วัว แล้วก็ใส่ดินเจ็ดถุงร้อยนั่นนะนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก กะโหลกมะพร้าวหนึ่งนะครับ ผสมกับขี้วัวนะครับ ใส่หยอดหลุมหยอดหลุมหยอดหลุมอ่ะท่านดูนะครับ นะเป็นพุ่มนะนี่สวยไหมครับ สวยงามเลยนะครับนี่ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูสวนนะครับ เป็นพุ่มสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับ เนี่ยใบใหญ่มากนะครับเนาะ โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็ช่องนี้นะครับก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็คือท่านอยากจะถามเรื่องอะไรนะครับ สำหรับคนที่มือใหม่เนาะแต่สำหรับมือเก่ามือฉมังอะนะครับผมคง ผมคงต้องไปขอความรู้จากเขานะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม จากช่องบ่าวทองเด้อ